การหาปริมาตรทรงตัน ตัวอย่างที่สอง กำหนดสมการ x เท่ากับ ลบ y กำลังสองบวก สิบ y ลบหก ข้อแรกให้เติมตารางค่า x จากค่า y ที่กำหนดมาให้ เราก็จะไปใช้เครื่องคิดเลขในการหาค่า x โดยที่จาก x เท่ากับ เราก็จะกำหนดให้ x เป็นฟังก์ชัน g ที่มีตัวแปรก็คือ y โคลอนเท่ากับ ลบ y กำลังสองบวกสิบคูณ y ลบหก แล้วพิมพ์ฟังก์ชัน g แทนค่า y ด้วยสอง แทนค่า y ด้วยสาม ทำไปจนครบ นำค่าที่ได้จากเครื่องคิดเลขมาเติมในตาราง ข้อสอง วาดกราฟของสมการ เมื่อ x เป็นสิบ ได้ค่า y เป็นสอง เมื่อ x เป็นสิบห้า ได้ y เป็นสาม x เป็นสิบแปด y เป็นสี่ x เป็นสิบเก้า y เป็นห้า x เป็นสิบแปด y เป็นหก x เป็นสิบห้า ได้ y เป็นเจ็ด x เป็นสิบ y เป็นแปด และ x เป็นสามได้ y เป็นเก้า เสร็จแล้วก็ลากเส้นเชื่อมแต่ละจุด ข้อสามให้แรงเงาพื้นที่ระหว่างแกน y ถึงกราฟ ข้อสี่ ให้วาดทรงตันที่เกิดจากการหมุนพื้นที่แรงเงารอบแกน y จากการที่เราหมุนพื้นที่แรงเงารอบแกน y เราก็จะได้ทรงตันตามรูปนี้ ต่อไปเราจะหาปริมาตรของทรงตัน จากการนำพื้นที่หน้าตัด มาอินทิเกรต เอ วาย ตัวนี้ก็คือพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัด เป็น พื้นที่ของวงกลม เป็นพื้นที่ของวงกลมนี้ เพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่วงกลมก็คือ พาย r กำลังสอง ค่า r รัศมี จุดศูนย์กลางของวงกลมอยู่ที่แกน y รัศมีค่า r ก็คือระยะตามแกน x ซึ่ง x ตามโจทย์ก็คือลบ y กำลังสองบวก สิบ y ลบหก เราก็จะได้พื้นที่หน้าตัด เป็นพายคูณกับลบ y กำลังสอง บวก สิบ y ลบหก ทั้งหมดกำลังสอง นำไปอินทิเกรต เพื่อหาปริมาตร อินทิเกรต ay ก็เป็นพาย ลบ y กำลังสองบวก สิบ y ลบหก กำลังสอง อินทิเกรตตัวแปร y ก็ dy จาก y เท่ากับ สองถึงเก้า แล้วไปกดเครื่องคิดเลข ก็จะได้คำตอบเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสามจุดหกเจ็ดห้า